เห็ดขลานค่ะ ภาคกลางเรียกเห็ดชะโงกค่ะ เพิ่งออกใหม่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้สามดอกเลย เห็ดอะไร อันนี้อันนี้เป็นเห็ด มุมค่ะ ที่นี่เรียกเห็ดลมค่ะ อันเล็กๆ ใส่รวมกันเลยนะคะ ไปหาเห็ดกันนะคะ อุ้ยอุ้ยนกค่ะนก ไปโน่นละ นกหรือไก่ป่า อุ้ยมีไก่ป่าด้วยค่ะ โอ้ไก่ป่าค่ะ เห็นไหมคะ มีไก่ป่าด้วยค่ะ มีนกอีกตัวหนึ่งค่ะ บินไปโน่นละ ไก่ป่า นี่ค่ะ เราเจอแล้วค่ะ ไข่ขลานค่ะ นะคะ สองอันค่ะ จัดเห็ดก่อนค่ะ เดี๋ยวจะแหลวซะก่อน มีเห็ดน้ำแป้งด้วยค่ะ เห็ดน้ำแป้ง นี่ค่ะ เห็ดน้ำแป้งก็ทานอร่อยค่ะ โอ้ ใส่รวมกัน อันนี้ค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เห็ดทานไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ทานไม่ได้ค่ะ อุ๊ย อันนะคะ โดนหนามซะแล้วค่ะ โดนหนามค่ะ นี่ค่ะ โดนหนาม โอ้เราเจอเห็ดโคนค่ะ แต่ว่ามัน มันเน่าแล้วค่ะ ใช่ไหมเนี่ย มันเน่าไปแล้วค่ะ <laughs> เน่าไปแล้ว โอ้ มันเน่าค่ะ นี่จะพอได้ไหมคะ ที่นี่ก็มีค่ะ นี่ค่ะ มันเน่าเลย นี่ไปได้แล้วค่ะ จะได้ก็อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้อันเดียวเองค่ะ ใส่ถุงแล้วกัน แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะ มันเน่า มาไม่ทันค่ะ หมดเลย โอ้ นี่ได้อยู่ค่ะ เห็ดโคนค่ะ ออกเยอะมากเลยค่ะ ออกเยอะมากเลย แต่ว่ามันเน่าค่ะ เรามาไม่ทันเนาะ เราไม่ได้มาเก็บกัน เรามัวงานยุ่งเนาะ งานยุ่งค่ะดูสิโอ้ เน่าหมดแล้วจะได้ไหมเนี่ย โอ้ น่าเสียดายเนาะ เยอะมากเลย มันก็ยังหอมอยู่นะคะ มันเน่าแล้วค่ะ จะได้ไหมเนี่ย ลองเอาไปดูไหม <laughs> ลองเอาไปไหมมันเน่าแล้วนะ ได้ไหม ดู ดู ดูไม่เอาแล้ว โอ้ เน่าเยอะเลย นี่ก็เน่าค่ะ ดู เน่าเป็นเบือเลย ไม่ได้มากัน อืม เน่าหมดเลย ไม่เอาเนาะ เอาไว้นี่ไม่เอาไปนะมันเน่าเนาะ เอาไปก็ไม่ไหว เสียดายจัง เสียดายจัง โอ้ ตรงโน้นก็มีอีกค่ะ แต่มันเน่านะคะ เสียดายจังเลย อืม โอ้ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ นี่ค่ะ แต่มันเน่าแล้วค่ะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย ตรงนั้นก็เยอะอีก เน่าไปหมดเลย โอ้เยอะเลยค่ะ เราไม่ได้มากันหลายวันเลย ตรงนี้ก็มีค่ะเนี่ย เนี่ยเน่าหมดเลย เนี่ยเยอะมากเลยแต่มันเน่า ดู ดูมันจะเหลือให้เราบ้างไหม เน่าหมดเลย ลองดูดีๆมีอีกไหมคะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลยแต่เน่าหมดเลย โอ้นี่ได้ได้มั้งคะนี่นี่อ๋อ โอ้ เยอะมากเลย แต่เน่า นี่ ลองมาหาตรงนี้เองนะคะ เยอะมากเลย เน่าหมดเลย โอ้ ตรงนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ แต่มันเน่าค่ะ โอ้เราไม่ได้มากันหลายวันเนาะ เนี่ย นี่ก็มีค่ะ ดู เน่าหมดเลย เน่าหมดเลยพ่อจะเอาไหมเนี่ย เลย เสียดายจัง เสียดายจัง ออกเยอะมากเลย นี่ค่ะก่อน ก่อน เยอะมากเลย เน่าหมดเลย เนี่ยตรงนี้ก็เน่าหมดเลย เดี๋ยวลองหาตรงนี้ดูนะคะ ว่าว่าจะมีไอ้ที่มันไม่เน่ามั้งไหม มันออกเยอะมากเลย แต่ว่ามันเน่าไปหมดเลย เราไม่ได้มากันหลายวันเนาะ นะคะ เน่าหมดเลย ตรงนี้ก็เน่าหมดเลย โอ้ เป็นเยอะแต่เราไปได้มา โอ้นี่ก็มีอีก โอ้ เน่าหมดเลย ฝนตกใส่มันหมดนะ อืม พ่อเอาไหม ร้อน เราลองดูด้านนี้ที่เผื่อที่ เห็ดที่มันยังพอมีอยู่โอ้นี่ไงนี่ไงเราเจอละ เจอละอันนี้อันนี้ไม่เน่าค่ะอันนี้ได้อยู่ค่ะ อันนี้อันนั้นเน่าฝากไว้ก่อนนะนี่ค่ะ เนี่ยเราได้นี่ค่ะ เนี่ยอันนี้พอได้หน่อย อันนี้ยังได้อยู่ค่ะ นี่ยังได้อยู่ค่ะ นี่พอได้ นี่นะคะ นี่ อันนี้พอได้ค่ะนี่ยังไม่เน่าค่ะ ยังได้อยู่ เดี๋ยวอันนี้ไปให้พ่อด้วย ให้พ่อจะเอาหรือเปล่า ไปให้พ่อดู เน่าหมดเลย นี่ โอ้ยโอ้ย <laughs> ลื่น เดี๋ยวลื่น ลื่นเลย ร้อนลื่น ลื่น เน่าหมด มีไหมตรงนี้ เดี๋ยวจะมาดูกัน ขอล้างมือก่อน ขอล้างมือก่อน ขอล้าง ร้อนมากเลยค่ะ เราเจอเห็ดค่ะ เห็ดอะไรเนี่ย อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเอาไปให้พ่อดูก่อนว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เราเจอเห็ดไข่ขลานค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มีตรงนี้อีกค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ อันนี้ที่รอยที่มันแหว่งแหว่งไปเพราะว่าเป็นหอยทากกินนะคะ นี่นะคะ ไข่เห็ดขลานเอาลงเลย หอยทากกินไปนะคะ มันก็เลยแหว่งไปอย่างนี้ค่ะ ปกติมันจะกลม โอ้เห็ด เห็ด โอ้ มันเน่าหมดแล้วค่ะ เห็ดขลานเน่าหมดแล้ว เราจะดูด้านนี้มีไหม มีไหมโอ้ นี่ไงค่ะ มีค่ะ นี่ค่ะ เราเจอละ เจอตรงนี้หนึ่งไข่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรอยหอยแทะไปนะคะ นี่นะคะ รอยหอยแทะค่ะ ใส่รวมกันเนาะ โอ้มีนี่ไงคะ อันนี้บานแล้วค่ะ นี่แอบอยู่นี่ แอบอยู่นี่ แอบอยู่นี่ ได้เต็มหงมา จะเอาไหมเท้ามัน เท้าก็ไปล้างได้ค่ะเนี่ย จะเอาได้ไหม อันนี้เท้ามัน ร้อนมาก เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ